สวัสดีครับมาพบกับ Ford Ranger นะฮะ 2.2 นะฮะ HI-RIDER ปี 2019 คันนี้ราคาขายที่ 439,000 บาทครับเกียร์ออโต้นะครับ ปี 2019 เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับฟรีเงินดาวน์นะผ่อนประมาณ 8,400 กว่าบาทนะฮะ7 ปี จัดส่งลงล้อมาหล่อๆนะฮะส่งยีราฟแคะนะครับเป็นตัว HI-RIDER นะเป็นตัวสูงครับ ตัวเจ้าของเก่าเขา จัดส่งมา HI-RIDER XLT กระบะบันไฟเนอร์ก็สวยๆเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ งานมัลติฟังก์ชันวิทยุเดิมโรงงานนะเบาะเป็นเบาะหนัง เลขไมล์100,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ภายในก็สวยสั้นในคลิปนะครับรถบอดี้บางเดิมครับไม่มีชนหนักนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับสนใจโทร 061_4432829 ครับ มีวารันติหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ครับผม